คุณเชื่อไหมว่า การพยายามสร้างยูโทเปียในอุดมคติ อาจกลายเป็นฝันร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ เขมรแดง ขบวนการที่เคยถูกมองว่าเป็นความหวังของประเทศ กลับเข่นฆ่าประชาชนของตนเอง จนเสียชีวิตไปกว่า 1 ใน 4 ของทั้งประเทศ แล้วทำไมเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามต้องบุกเขมร ผู้นำอย่างฮุนเซนโผล่มาจากตรงไหน และไทยเข้าไปเกี่ยวข้องได้อย่างไร วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูเรื่องจริงที่โหดร้ายที่โลกไม่ควรลืม
หลังสงครามโลก กัมพูชาอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝรั่งเศส นักศึกษาหลายคน รวมทั้งซาลอตซา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพอล พต ถูกส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศส และที่นั่นเอง พวกเขาได้ซึมซับลัทธิคอมมิวนิสต์ เมื่อกลับกัมพูชา พวกเขาเริ่มสร้างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งกัมพูชา ซ่อนตัวในชนบท และปลุกระดมชาวบ้านให้ลุกขึ้นโค่นล้มระบบเดิม
ปี 1975 เขมรแดงบุกยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ ตั้งประเทศใหม่ชื่อว่า กัมพูชาประชาธิปไตย แต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่เสรีภาพ มันคือฝันร้ายแบบสุดขั้ว เมืองทั้งเมืองถูกสั่งให้อพยพไปทำงานในทุ่งนา ไม่มีเงิน ไม่มีตลาด ไม่มีโรงเรียน ไม่มีศาสนา ใครพูดภาษาอังกฤษได้ โดนฆ่า ใครใส่แว่นหรือดูฉลาด โดนประหาร คนที่เคยเป็นครู หมอ ข้าราชการ ไม่มีสิทธิ์มีชีวิต ประชาชนถูกทรมาน กักขัง อดอยาก และสังหารหมู่ ที่โด่งดังที่สุดคือคุก S21 และทุ่งสังหาร ที่นั่นเขมรแดงมองว่าพวกนี้คือเศษซากของโลกเก่า เป็นภัยต่ออุดมการณ์ใหม่ที่พวกเขากำลังสร้าง เพราะพวกเขาเชื่อว่า ยิ่งรู้มากเท่ากับยิ่งเป็นภัยต่อพรรค นี่คือเหตุผลที่เขมรแดงฆ่าคนมีการศึกษา ไม่ใช่เพราะคนเหล่านั้นทำผิด แต่เพราะแค่มีความรู้ก็อาจกลายเป็นศัตรูในสายตาของพรรค ผลคือ ภายในเวลาเพียง 3 ปี มีคนเสียชีวิตไปราว 1.7 ถึง 2 ล้านคน จากประชากรทั้งหมดแค่ 8 ล้านคน ท่ามกลางความโหดร้ายนี้ ฮุนเซนคือหนึ่งในนายทหารระดับกลางของเขมรแดง แต่เขามองเห็นความบ้าคลั่งของพรรคก่อนจะสายเกินไป ปี 1977 เขาตัดสินใจหนีข้ามชายแดนไปเวียดนาม และร่วมก่อตั้งแนวร่วมประชาชนเขมร กับคนที่หนีเขมรแดงอีกจำนวนหนึ่ง จากอดีตเขมรแดง เขากลายเป็นพันธมิตรของเวียดนาม และถูกเวียดนามใช้เป็นตัวแทนสำหรับวางรัฐบาลใหม่ในกัมพูชา
แม้จะเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกัน แต่เขมรแดงกับเวียดนามเกลียดกันอย่างลึกซึ้ง เขมรแดงใกล้ชิดจีน ขณะที่เวียดนามจับมือโซเวียต เขมรแดงเริ่มส่งทหารบุกชายแดนเวียดนาม สังหารพลเรือนนับพัน เวียดนามจึงตอบโต้ ปลายปี 1978 เวียดนามส่งกองทัพกว่า 100,000 นาย บุกเข้าเขมรโดยตรง แค่ไม่ถึงเดือน กรุงพนมเปญแตก เขมรแดงพ่ายแพ้ และต้องหนีเข้าป่า และฮุนเซนกลับเข้าสู่เมืองหลวงในฐานะรัฐมนตรีของรัฐบาลใหม่
หลังสงครามเขมรแดงถอยร่นมาตั้งฐานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ฝั่งไทยต้องรับผู้ลี้ภัยนับแสน และต้องเจอกับความวุ่นวายจากการเคลื่อนไหวของเขมรแดง ที่สำคัญในยุคสงครามเย็น หลายประเทศรวมทั้งตะวันตกก็ยังหนุนหลังเขมรแดงลับๆ เพื่อถ่วงดุลเวียดนาม ที่เริ่มกลายเป็นแขนขาของโซเวียตในภูมิภาค จากนักศึกษาคอมมิวนิสต์กลายเป็นเผด็จการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จากความหวังกลายเป็นความพินาศ เมื่ออุดมการณ์ใดถูกยกไว้สูงกว่าชีวิตมนุษย์ เราก็จะเห็นคุก ทุ่งสังหาร และศพนับล้านกลายเป็นผลลัพธ์ คำถามคือ เราจะรู้ทันอุดมการณ์แบบนี้ทันหรือเปล่า ก่อนมันจะสายไปอีกครั้ง
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ